อ๋อผมไม่ได้ชักนมเหรอหรือว่าไง
อะไรนะ
ผมไม่ได้ชักนมใช่ไหม หึ
เกี่ยวอะไรกับชักนมไม่ทราบ
3 ปีแล้วครับ
ผมไม่ได้อยู่ลักกี้ใช่ปะผมไม่ได้ใส่สูทฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวกระทืบให้ด้วย
เกี่ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วแจ็คกี้
พี่เรามันเก่าไปแล้วใช่ไหมล่ะพี่สมชายอ่ะ
เลิกพูดถึงคนที่เขาเลิกกันไปแล้วได้ปะเลิกกันไปนานแล้วนายก็รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรอ่ะ
เลิกกันอะไร แล้วทำไมต้องมีใหม่อ่ะพี่เรายังไม่เห็นมีคนใหม่เลย
เรามีคนใหม่ตรงไหนอ่ะรู้เหรอถึงมาตัดสินเราอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็มีก็เดี๋ยวก็มี ฮอตด้วยนี่เขาบอกเดี๋ยวนี้ฮอตด้วยนี่ ฮะ
เรายังไม่ได้มีใครเลย ถึงจะมีมันก็สิทธิ์ของเรา
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็แค่บอกว่าเดี๋ยวนี้เลิกไป
ไม่ได้ว่าแล้วมาพูดประชดทำไมอ่ะฮะ
ก็ลืม ประชดอะไรไม่เคยประชดครับ
แล้วที่พูดอยู่นี่คืออะไรแจ็ค ทำไมห่วงพี่ชายตัวเองขนาดนั้นเลยนะแล้วไม่ดูสิ่งที่เขาทำกับเราบ้างเหรอ
ไม่ได้ห่วงพี่ชายก็ห่วงคุณอ่ะกลัวคุณไปเป็นคนอื่นแล้วทำให้พี่ชายเราเสียใจไง
คือจะบอกว่าห่วงแทนคนในแก๊งอย่างเงี้ยนะ
ใช่เราห่วงความรู้สึกเขาเฉยๆอ่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้ห่วงคุณหรอกเราพูดเล่น เขาไม่เคยเจ้าชู้ด้วย
เรารู้
ตั้งแต่เขาคบกับคุณนี่เขาไม่เคยกับผู้หญิงด้วย
เราไม่เคย เราไม่เคยเจ้าชู้
ก็รู้เขาก็ไม่เคยเหมือนกันไง
ไม่เคยตรงไหน
บอสสวัสดีครับ
คิดว่าเราไม่รู้เหรอว่าที่แจ็คกี้เป็นแจ็คกี้อย่างทุกวันนี้เพราะใครอ่ะ
มั่วมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วเราอ่ะเราไม่เคยเจ้าชู้อะไรทั้งนั้นละเราคือจะไม่กลับไปคืนดีกับเขาไง
ก็เพราะเขาไง ได้มาจากเขาทั้งนั้นอ่ะ ไม่ เฮ้ยเลิกพูดถึงได้ไหมคนเลิกกันไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะยิ่งเราไม่เข้าใจทำไมคนในธนาคารชอบพูดแบบนี้ชอบคิดแบบนี้ ทำให้คนอื่นเขาไม่กล้าเข้ามาคุยกับเรานะเว้ย
โอเคงั้นก็เลิกกับพี่เราไปแล้ว
วันที่เธอปล่อย
ก็จบกัน
ก็เลิกไปนานแล้วไง
มือใจฉัน
แค่นั้นแหละ
ก็เลิกไปนานแล้วไงก็จบกันไปนานแล้วไง
ก็จบกันไป ได้มีใหม่กระทืบคนใหม่ให้ด้วย
ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือ
แต่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะ
สักหยด
ก็ลองดูดิ
อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมทำอย่างนี้ได้โปรด โอ้ โปรดสร้างหัวใจของมามันมีแค่ห้องเดียวมีคนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น